การเคลื่อนไหวมาแล้วนะครับเด้อ
นั่นนะ
โอ้เต้เต้
นี่มัดนี่มัด
เต้เต้
อุ้ยเหรอ
โอ้ย
อุ้ย
ส้น
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน
เออ
เป็นประจำกับ
อันตัวอยู่เนอ
ทีมงานเมียนาย
เจ้านี่ สวัสดีครับมาเปิกมากันยามดึกเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้มาหลายวันละ
เลิกหน่อย
เออปิ๊กมาหมายเก่าห้ำแล้วนะครับหมายหม้อคางตองเขา นะครับวันนี้เขาใจเหยื่อแมงจอนเหมือนเดิมนะครับอืมวันนี้กำลังเปิดเสียงมันเสียงดังหน่อย ไปไอเบียร์จะจวนไปใจเบ้นนะครับรอบแรก อ่าแล้วก็รอบสุดท้ายสำหรับคืนนี้นะ <laughs> เออ
น้องเมียนี่ เวลาต้องผ่าน
งานหนองสำคัญต้องลุยกันประมาณนี้นะครับถึงจะม่วน อืม ไอเด็ดได้ใบบัวสักมาใช่ไหม <laughs> เอาใบบัวติ๊กๆอ่ะ <laughs> ติดใจไก่นรก ในวัดก็ไม่ได้มาเนาะก็ได้
อ๋อว่ามันได้มา
อืมนี่มากำอย่าง เดี๋ยวโอกาสหน้า มาแน่
นี่ดูนี่ เมียเว้นเนาะไหน
นี่นะ เจ้าเอามาใส่เหยื่อมันนี่มันนัก มันตายวันละหลายวันแล้วเนาะ ใส่เพิ่ม <laughs> เบี้ยวกะ รุ่นขนาด
นี่ดู
เฮ้ยไปไหน ไหน ไหนเบ็ดหาย
อยากกันเนี้ย อ่ะ
โอ้เนาะ นิ่มหิว
เรียบร้อย
ฮะ
โอ้ดินอยู่ดินเอ้
โอ้
ย จื๋
นี่อยู่เนอะนี่อยู่เนอะ
ยจื๋ยจื๋ ยจื๋ย
ก้อย ก้อย
เจ้าเองนี่
โอ้ย โอ้ย
ปากคอปากคอ
โอ้ไอโคไอโค จะเลาะ
อืม ถ้าเป็นตั้ง บ้านแม่มเอกเป็นจิลิ
จิลี่อีกรู้นี่
ตัวน้อย เปิ่น
อ้วนเนาะ
บ้านเปิ่นจะมีปริมเนาะ
จะเลาะกับจิลี่อีกอะ
อืม นี่ก็จะเลาะกับจิลิจะนะ
ไหนก็ยังคำ
ไอ้
โอ้ไหนก็
บ้านปง
มันผงอ๋ออำเภอผง
อำเภอปง
อ้วนเนอร์อ้วนเนอร์ ตรงเนี้ย
อืม
ตรงเนี้ย
อืม โซเหมือนได้ เดี๋ยวถ้าตกน้ำเหียก็อ่า
โอ้บรรยากาศ
เดี๋ยว
หนองสามขาถึงม่วน
เดี๋ยว
นะครับ
หมูพิวัตรเขาอ่ะ
ครับ
มึงสร้างคอนเทนต์เหรออีอืม เหรียญนั่นเป็นตึกละใครได้
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะ เอฟ ซี เรามีทั้งครูบาอาจารย์ตำรวจทหารเนาะ โดยเฉพาะท่าน ไอ้ไอ้ปีปีนะครับอยู่อัยการแขวงจังหวัดเชียงรายนะครับเด้อนะครับเปิดเข้ามารับชมเราตลอดโอ้ต้องขอบคุณจะนักนะครับ เป็นกำลังใจให้จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกอะ <laughs> คิดโหเนาะ
กดซับสไครต์เนี่ย
ครับ นี่ม่วนนะครับเนอะถ้ามันกินนะ
เนี่ย
การเคลื่อนไหวมันแล้วครับ
ถ้ามันมันดิ้นจะอีนี่ส่วนมากจะเป็นไอ้หนวด
การเคลื่อนไหวมันแล้วนะครับเด้อ
นั่นนะ
โอ้เต้เต้เต้
ไอ้หนวดไอ้หนวด
เต้เต้
อุ้ยก็
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยกะ
อุ้ยแน่นอน
นี่ หัดเถอะ นะ
อืม
อืมอืม
อืม
ใจเย็นเย็นใจเย็น
มันดิ้นแหมรอบนี้คือไอ้เบียร์จะจัดการนะครับตบ
มา อืมตบบองหูนี่
มองหูกัน สังหาร
อืมอ่า
มาแล้วครับตัวงามๆ
สองเม็ด ดูน้องจอนเออนี่มาออก โอ้นะ
เยอะซะเกี่ยวมาออก
ฮัลโหลเขียมเนี่ย
ออกตัวติ๊กติ๊ก เกี่ยวเยอะให้ดูเลย
เกี่ยวตูดนะ
นะครับ
เราจะเกี่ยวด้านตูด
ขึ้นตรงบน
จึก อ่ะ
ครับเอาป่ายมันนะครับเนอะ
อ่ะ
นี่เอากันเกิงอ่ะ เออเวลาปล่อยปล่อยอีนะครับ
อ่า ถ้าเขาโจ่งแหงเดี๋ยวมันจม
เอามา
มันเปี้ย
อ๋อต้องมีเทคนิค อ่าที่ตั้งแมงจอนห้องนี่นกกวักห้องเหมาะ ลูกเบาไม่เอาออก เสียงนก เขาว่าโอ้ตั้งนกอะ
ใช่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 
อืม
หกตัวเลย
แม่ไปไหนฮะ
นะแม่มันอยู่ตรงนี้
นี่ลูกนกเป็ดนะครับเนี่ย โอ
อื้
ย
ม
สัตว์พวกนี้นะเขาไปเลี้ยงไม่ได้นะครับเนี่ยเลี้ยงกับตึ้งใหญ่
ห้ามเลี้ยง
อ่า ไว้เดี๋ยวแม่มันต้องมานะครับมันอยู่ที่ตามธรรมชาติของเขากี้มันตัวกันนึกว่างูกันป้อง
เออเรียกว่างูอ่ะเออ
ลายโหลโทษเท่
แล้วมันตัวเจน่ะ
โอ้ย น่าฮักน่าจัง นะครับสัตว์พวกนี้เราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับเนี่ย เป็ดหงส์กะนี่เนาะ กินอยู่กับกับเข้าเขามีเปลือกนะครับป่ามันอย่าง
ลาบล้ำอยู่อืม
นี่มันเป็นนี่เขามันอย่างเงี้ยอัน
ลาบ ล็อกห้องเหรอ
แม่ห้องปิ๊บปิ๊บนะ
เนาะ แม่ห้องกูแล้ว
อืม อืมแถวนี้ไอเบียร์ยังไม่ได้ติดเยอะเลยนะครับ เจ้าว่าเบ็ดอย่างซื้อกระดึกกระดัก
อืม เหยื่อมันเสี่ยง
เยอะมันเสี่ยงให้คนเก็บไว้หลายวันล่ำเยอะตายไปด้วย อืมอย่างนี้ยังเคลื่อนไหวอยู่นะครับ อืม ถอยก่อนถอยมันตื้นๆก่อน ไอเบียร์ต้องสูงเลยนะร้อยเจ็ดสิบปลาย
มาหาเป็นถ้ามันมีแหน่นี่คือผมคือ
อุ้ย มันปื้นนี่มันคือมีไหมมีอย่างตัวนะครับ ต้องอย่างระวังระวังหน่อยครับ
ถ้าอะไรมีแหน่นี่อย่าเข้าไป สองแต้มจัน
สอง สองแต้ม เอาเป็นอย่างเนาะ
อืม
เออเหยื่อเขาน้อย
อืม
มาลุ้นกันต่อเจ้านะครับเด้อ
โอ้โห
มาเนี่ยมานี่มันได้มันได้หาบได้หามปิ้งเตือมันเหมือนจะได้
ได้
เออ ขังแล้วนี่บอก
ขังเดี๋ยวเอาใส่ปากหญ้าสลับเนี่ย
เออขังไว้นี่ผูกมาลุ้นกันต่อนะครับเด้อ เจ้านี่ที่น้องสามขา พยากรณ์อากาศบอกน้อยหลวงมันเขาจะมีฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อ่อยๆมาหน่อยๆแล้วครับกินลูกบ้านมาตกลุ่มๆอยู่เนอะ ไปกระจายเก็บเอา
ดอยหลวงบุตกละอีก
<laughs> คนดอยหลวงครับ ตกละ เก็บเบ็ดกันดีกว่านะครับ ป่ามันจะสาบฝนก็ฮะ มีการเคลื่อนไหวเลยนี่ แต่นี่ก็สั่งเบ็ดใหม่แต่เสิร์ชไว้ละ เราจะไปลุยกับหนองหลวงนะครับเนอะ <laughs> คอยติดตามนะครับ มีการเคลื่อนไหวเลย <laughs> เหนื่อยเหนื่อย น้ำตื้นก็ได้น้ำลึกก็ได้ ดักปิ้ง
ติดหัวนะ
ไหน
เออติดอยู่ติดอยู่
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
มันจะมีแวว
มันจะไม่ได้หันตัวแล้ว
แต่ แต่ก็มีแววอยู่
จ้ะ จ้ะ
อืม สั้นสั้นสั้น
ส้นอืม
อืม
เอ๊ะ หันตัวอยู่เนอะ
โอ้ ย
เจ้านี่
เฮ้ย
ถูงามถูงาม
เอาห่างให้ก่อนเนาะ เอาเอาหัวละ
<coughs> แล้วหัวใส่ก็ปวดขอไปได้มั้
อะไรละ <laughs>
เนาะ
เอ๊ะ
นี่ไปเอาหางซุบเข้าไปครับ มัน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  กินจะดีเนาะ ขอนี่ หลายน้ำแล้วมันได้เปลี่ยน ได้ตั้งสามเตือนครับ เปลี่ยน ขอนี้ใจเบอร์สิบแปดนะครับ ใหญ่เลยมันรู้ไซโก้
อืม
เออ
ฮะเถอะ
ขนมาขนมาเด้อ โง่จำได้หันตัวแล้วครับ เจ้านี้นะ โอ้
โอ้ติดอยู่ติดอยู่ ติดอยู่ มีอยู่
ดิ้นอยู่นี่ดิ้นอยู่นี่ ดิ้นอยู่นี่เอานั่นนะ เอานั่นนะ เอานั่นนะ
ขี่ขี่ขึ้นซั่วไปหลิม
ก่อยก่อย
โอ้โหโอ้โห นะ
งามอยู่นะครับเนื้อตัวนะ อืม แต้มที่สอง เหยื่อแมงจีซอน หรือว่าแมงจอนมันเฮาครับ กลัวกันลำ
ตัวไหนนี่
โอ้ไหนปุ่นปุ่น
บุญเอาตีดินก่อนบ่
ปุ่น ฮะ ฮะ
เอาที่หมก
อันนี้ก็หมูหมูปุยุ
เอ๊ะบัดดี
ฮะ
ติดกัน
ปุ่นปุ่น ดินปุ่นเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่กัน
นะ มายังนะ มายังนะ อืม อืม เอ้ยเบียร์
นั่งฮุกหากะ
ไงวะ นี่แต่ดินว่ะ โอ้ เจ้าได้
ไอ้ตาแดงนะ
ดินดิกะ โอ้ย มันเป็นงัวกะ
หัวก๊อก
ไอ้หลุ่นลกลักงัวก๊อก
จริงหัวไอ้ก๊อกไหน
โอ้ เดี๋ยวลื่นพร้อม
เปิดห้องเสียงดังได้เปรียบ
ลื่นพร้อม ไฟจุด
โอกาสนี่
เบอร์สิบแปด ยังอันนี้อยู่ คือ ใส่ไปก่อน โอ้หนังนี้ก็เสียดายเนาะ เนี่ย ปกหมด เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเหมือนกัน นี่หนึ่งอย่างหนึ่งอย่าง ฮะ นี่เจ๊จัง
สายเลยนี่ มันนอนยัง
โอ้โน่น ขาบก็ ขาบ ภาษาไทย บอกว่า อย่างวะ
เออ
บ่มเหมือนกัน
อืม
ดินนี่นั่นนั่น
ลุกนี่นอนกัน
นั่น แม่นแต่เฮ้ย แม่นแต่เฮ้ย นี่ นี่ นี่
หายแสบ
นะ นะ นี่ นี่ นี่
ดุ
โอ้มาแล้วเนอะไอ้ลูกตัวแรก
นี่ ว่าแต่ห้องนึกว่าจะให้กำแล้วนะ
อืม นี่จำได้หันตัวเนาะ โอ้ ลูกอุ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อืม
โอ้ยเราขึ้นห้าได้ตัวมันอยู่กะ
ตัว
อันนี้นักเหรอนี่ เดี๋ยวเบียร์จะตบบ้องหูละ
ก็
อ๋อต้นใจ
หนวดน้อยเดียวฮะ
เออเดี๋ยวเนาะก็หนวดนุ่งกำมือฮะ
เป็นว่า มันเจ็บก้มเจ็บลอง หนวดเขาเถอะ
อืมลงโลกอีก
โลโก้
เอาอยู่เนอะเจ้านี่นะครับหมุนเจ้าเป็นเนอะ ใจใจขึ้นมาใจขึ้นมาอุ้ยอุ้ย โอ้ยลึก โอ้โห เออเบียเต้เบียเต้เบียเต้กันใจ
แต่คืนไปทางไหนนะ
ลงวนด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ยก็อ้อมไปกับพ่อ นึกหวานแล้วนะ มันก็อาบน้ำเจ้าเลยคืนนี้อาบกัน เพี้ยก็มันถึงอ่ะ
จาดเดี๋ยวอยู่
จาดชูเนอะ นี่ก็เงียบปิ้ง มันเนาะ วันนี้วันเสาร์ที่สิบเอ็ดตุลาจะเดินทางไปเชียงรุ่งนะครับ นับกับไอเวทเขา ไปใส่กับฟันกันจะเอาแต่เอาว่ากับเนี่ยนะครับไปวันนั้นก็ฝนตก ถ้าฝนบ่คุยนะครับ เอฟซีได้หันแน่นะครับ ใส่กับฟันหนู เออ
แหมอยู่ปะ
มีอยู่กะ มีตัวอยู่กะ มีตัวอยู่กะ โอ้ โอ้ โอ้
ปลาดุก
ไอ้ดุกอีกแล้ว
ลูกผม
มาเห็นแล้ว
แมงจอนอยู่บนแผฮะ
โอ้เพิ่งมันได้หลายตัวได้กาบุญอกก้นนี่
อืม
ยังจอนอยู่ปุ่นบนปุ่น
โอ้ อันนี้โดนควายย่ำมัน
เออฟิตลูป ไว้บ่
ฮะ มันก็ยังเก่ากะ
ฮะ ไว้เห็นบ่
อืม
ฮะ
อืมต้องต้อง
<laughs> ต้องนี่ ฟิตลูปเตือกก็โดนควายย่ำป่องครับเออไปเออ เตือกก็ไม่โค้สิเรียกป่องนะย่ำใส่นะครับ <laughs> หลังบิดหมดอะ
สมแพ็กไง
แฟกใหญ่ ไว้ไปก่อนเนาะ กับพิษลูป กินกับล้ำละ ยิงดู โอ้ไททานิกมาจอดเท่กันดูนี่ เจ้า ฝนตกมันก็เมยตกแล้วนะครับแต่ไม่หมดหนาวแต่เตือนะครับ มีส่งท้ายโอ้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  มีส่งท้ายอยู่กะมีส่งท้ายอยู่กะ
หนวดเหมาะ
เออ
อุ้ย
มีอยู่ ไอ้หมอส้มหน่อยเนาะ ไม่กินเหมือนแล้ว
อืมอืม อืม ดินมึงเจ็บกะ เอ้ยอ้าวตาย เพิ่นจะช่วยปลดปล่อย ดินอยู่เนี่ย ไปปล่อยลงไปอืม
ได้ ผ่าน <laughs> พลิกเม็ดละวันนี้ ครับบึดเจอกันที่ เวียงเชียงรุ้งนะครับ ป่าน้องกับไอ้เบียร์ก็ขังไว้แต่คืนนั้นครับ
เหลี่ยมเหลี่ยมห้อย
<laughs> เหลี่ยมเหลี่ยม
โอ้เยอะ
โอ้โหอยู่สองตัวนี่มันเข้ามาสามตัวนี่จะได้ว่าแปลกันเนาะ อืมเจนั่นแน่นใจดี
อืม
โอ้โหได้อยู่เด้อ
เอ อ อืม
แค่เหลือวันนั้นน้อยมันได้สี่ตัวนี่เราสรุปยอดได้เจ็ดตัวนะครับเอ้ยตัวนั้นแต่ผมมันยังปลาดุกเนาะ
นะ นี่
นะ
มันเปิดกำลังใหญ่
อี
เออ มันก็เหมือนเด็กกำลังจะโตเนี่ยกะ
โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จไปแห่งหนึ่งวันนะครับหนึ่งคลิปตีขึ้นมา เอฟ ซี ได้พอโอ้ปลานิลตัวนี้อ้วนดีขนาดนะครับโอเคนะครับขอบคุณไอเบียร์ครับ
ครับผม
สุดยอดเลยคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับว่าหลากหลายอาชีพเนาะที่อู้เอ่ยน้ำไปคืนแล้วนะครับมีทั้งไอ้ไอ้พี่พี่เขาปนยวนอัยการแขวงจังหวัดนะครับเชียงรายมันก็โพของเขาอยู่นะครับมีแต่ท่านกันยังพอโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับวันนี้เจอกันที่เชียงรุ่งนะครับเนอะช่องบ๊ายบายนะครับจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามในช่องชีวิตคนบ้านนอกช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับโอเคครับในคลิปหน้าครับกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ